สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้จะนำเสนอเรื่องราวที่ต่อจากเมื่อคราวก่อนนะคะ ผู้จัดได้นำพาทุกท่านไป บอกเล่าเรื่องราวที่กำลังอยู่ในกระแส การเมืองของบ้านเราทีเดียวช่วงนี้หลังหลังจากที่เราได้ มีการ เลือกนายกรัฐมนตรีแล้วแล้วก็มีการจัดตั้งครม.หรือคณะรัฐมนตรี แบบคร่าวๆกันขึ้นมาแล้ว นะคะถึงแม้ว่าจะยังไม่เรียบร้อยยังไงก็ตามเราเราสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้นะคะว่ากระแสของการเมืองนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็มีการปลุกกระแสขึ้นนะคะอย่างเป็นระบบ มันจะคล้ายๆกับการสร้างความเชื่อสร้างความศรัทธาสร้าง ความนิยมให้เกิดขึ้นกับในหมู่ผู้คนต่างๆซึ่งในอดีตเราจะเรียกสิ่งนี้ว่ามันเป็นลัทธินะคะการสร้างการทั้งลัทธิความเชื่อการบูชานะคะรัฐธรรมนูญซึ่งมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะแต่รูปแบบหรือ การแสดงออกนั้นอาจจะแตกต่างจากในอดีต แต่กระบวนการทางความคิดนั้นไม่ต่างกันเลย ในในอดีตนั้นตั้งแต่ที่คณะราษฎรนะคะได้ทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้า เอ่อกลุ่มของคณะราษฎรหรือกลุ่มฝ่ายรัฐบาลที่ก่อตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนี่ย ก็พยายามที่จะสร้างค่านิยมการบูชาหรือความเชื่อศรัทธาในระบอบของตนเองที่ตัวเองพยายามจะสร้างขึ้นมาใหม่ เพราะว่าหลังจากตัวเองล้มระบอบกษัตริย์ไปแล้วเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะ เอ่อเชิดชูลัทธิหรือระบอบความปกครองที่ตนเองนำเสนอขึ้นมาใช้ก็คือระบอบประชาธิปไตย ฉะนั้น การสร้างค่านิยมการบูชารัฐธรรมนูญเนี่ยจึงถูกกระทำให้เกิดขึ้น ในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ วิธีการ นอกเหนือจากการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์แล้ว ฝั่งฝ่ายรัฐบาลยังใช้วิธีการออกกฎหมาย ซึ่งกฎหมายที่ดำเนินการออกมานี้เนี่ยก็เพื่อที่จะใช้บังคับ ให้เชื่อมโยงกับ ลัทธิการบูชาระบอบประชาธิปไตยของตนเองนั่นเอง นอกจากการออกกฎหมายแล้วก็ยังมีการจัดตั้งสมาคมขึ้น สมาคมของคณะรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็มัวแต่ การที่สมาคมก่อตั้งขึ้นนั้นก็นำเอากฎหมายเนี่ย ไปสนับสนุนสมาคมเหมือนกับเป็นการกึ่งๆบังคับให้ ข้าราชการและประชาชนในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดทั้งในส่วนกลางกรุงเทพและต่างจังหวัด ทุกภูมิภาคเนี่ยสมัครเป็นสมาชิกของสมาคม อันนี้นะคะซึ่งก็เป็นเรื่องเรียกสมาคมนี้มีชื่อว่าสมาคมคณะรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็ถูกสร้างขึ้นหรือก่อตั้งขึ้นเพื่อรวบรวมเป็นสมาชิกถ้าเทียบกับในปัจจุบันนี้ก็คงเหมือนกับพยายามการพยายามสร้างแฟนคลับ ของตนเองขึ้นมาเป็นกลุ่ม ให้มีแฟนคลับ มีความเชื่อถือศรัทธาคลั่งไคล้ในระบอบการเมืองการปกครองรูปแบบใหม่ การขยายสาขาของสมาคมไปทั่วประเทศ โครงการใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจอันนี้เนี่ยก็ ถูกก่อ รูปขึ้นมาจากแนวคิดของคนนอกวงคณะราษฎรราวๆปลายเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จดหมายที่เขียนขึ้นโดยคุณจำรัสมหาวงศ์อนันต์ ผู้แทนราษฎรจังหวัดน่าน ได้ถูกทำสำเนาแจกในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เนื้อความของจดหมายนะคะก็จะระบุถึงรัฐบาล ว่าระบุไว้ว่ารัฐบาลควรจะต้องให้ผู้แทนราษฎรแต่ละคนนั้นเชิญรัฐธรรมนูญไปสู่จังหวัดที่ตนสังกัด หรือที่ตนเป็นตัวแทนราษฎร ได้รับการคัดเลือกเป็น ตัวแทนของราษฎรในจังหวัดนั้นๆเมื่อตนเองหมดสมัยประชุม เพื่อจะได้เป็นการเผยแพร่และก็ทำให้ราษฎรนั้นรัก ในกฎหมายสูงสุด นอกจากนี้เนี่ย คุณจำรัสมหาวงศ์อนันต์เนี่ยก็ยังเพิ่มเติมกระบวนการอัญเชิญรัฐธรรมนูญด้วยว่าการดำเนินการใดๆนั้นจะต้องเป็นการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ติดตามมาจน เรื่อยๆจนกระทั่งถึงกลางเดือนเมษายนปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คณะรัฐมนตรีก็นำจดหมายอีกฉบับของคุณจำรัสเนี่ยเข้าสู่ที่ประชุม รอบนี้นี่คุณจำรัสเรียนนายกรัฐมนตรีว่า ตนขอรับ รัฐธรรมนูญจำลองเป็นสมุดข่อย เชิญไปไว้ยังสารกลางจังหวัดในให้ราษฎรยึดเหนี่ยวเป็นหลักที่พึ่ง เป็นการเผยแพร่รัฐธรรมนูญอีกส่วนหนึ่ง ราษฎรจะได้ปลาบปลื้มปิติยินดีหาน้อยไม่ที่ได้มีรัฐธรรมนูญแทนเจ้า อันนี้เป็นข้อความของคุณจำรัสนะคะที่เขียนเลยว่าไอ้ไอ้ สัญลักษณ์แทน ความเชื่อถือศรัทธาจากเมื่อก่อนที่เคยเชื่อถือศรัทธาใน พระมหากษัตริย์หรือเจ้าเนี่ยก็ให้หันมา เชื่อถือศรัทธาใน ตัวพานแล้วก็สมุดข่อยบนพานที่เรียกว่าพานรัฐธรรมนูญ ผลคือรัฐบาลเห็นด้วยเห็นคล้อยตามด้วยกับที่คุณจำรัสเสนอ เป็นอย่างมาก แล้วก็ให้เขาเนี่ยไปติดต่อกับสมาคมคณะรัฐธรรมนูญที่ถูกก่อตั้งขึ้นเป็นการสนับสนุนกันนะคะ จากรายงานการประชุมก็จะพบว่าผู้ที่หยิบยกเอาจดหมายของคุณจำรัสขึ้นมาเสนอให้แก่บรรดารัฐมนตรี ก็คือหลวงประดิษฐ์มนูธรรมนั่นเอง หลวงประดิษฐ์มนูธรรมหรือคุณปรีดีพนมยงค์เนี่ย เป็นผู้ที่หยิบเอาจดหมายของคุณจำรัสขึ้นไปเสนอรัฐธรรมนูญ บรรดารัฐมนตรีทั้งหลาย โดยทุกคนเนี่ยก็ลงมติร่วมกันเห็นเห็นเห็นดีกับความคิดนี้ เห็นควรที่จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับจำลอง ไปประดิษฐานไว้ในทุกๆจังหวัด จึงต้องตกลงให้สร้างรัฐธรรมนูญฉบับจำลองพร้อมกัน ด้วย พร้อมไปกับ ตั้งตัวพานแว่นฟ้านะคะพานแว่นฟ้าที่จะต้องเป็นตัวตั้ง รัฐธรรมนูญจำลองที่ว่านี้ จำนวนทั้งสิ้นทั้งหมดเจ็ดสิบสำรับ ที่ต้อง ทำขึ้นมาเจ็ดสิบสำรับเพราะว่าตอนนั้นเรามีประมาณ น่าจะทั่วๆจังหวัดของเราเนี่ยทั่วประเทศไทยนั้นมีเกือบเจ็ดสิบจังหวัด แล้วก็จัดให้มีการพระราชทานให้แก่ผู้แทนราษฎร ในคราวที่สิ้นสมัยวิสามัญสภาผู้แทนราษฎรเดือน เอ่อสิงหาคมในปีเดียวกัน จากคำสั่งของคณะรัฐมนตรีอย่างที่ว่านี้นะคะโครงการจัดทำรัฐธรรมนูญจำลองให้ตกอยู่ภายใต้การดูแลของหลวงวิจิตรวาทการ ผู้เป็นทั้งเลขาธิการสมาคมคณะรัฐธรรมนูญที่ก่อตั้งขึ้น และก็เป็นอธิบดีกรมศิลปากรด้วย หลังประสานกับหลวงประดิษฐ์มนูธรรมในเรื่องของแบบเรื่องของต่างๆแล้วเนี่ย คุณหลวงวิจิตรวาทการก็สั่งการไปอย่างเหล่าช่างฝีมือของกรมศิลปากร โดยวางแนวทาง ลงรักปิดทองสมุดไทย แล้วก็ทำพานเทินสองชั้น เป็นพานแว่นฟ้าสองชั้นนะคะให้สมกับ ที่เป็นอของที่ควรบูชา สุดท้ายเนี่ยโครงการทั้งหมดก็มาสิ้นสุดลงเมื่อปลายเดือนสิงหา แล้วก็ได้รัฐธรรมนูญฉบับจำลองรวมทั้งสิ้นเจ็ดสิบชุดตามแบบ ในจำนวนนี้เนี่ยหกสิบเก้าชุด ถูกมอบไปยังจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ส่วนอีกหนึ่งชุดนั้นก็เหลือ เอ่อไว้ที่ทำการใหญ่ของสมาคมคณะรัฐธรรมนูญในพระนคร อย่างไรก็ดีนะคะ รัฐธรรมนูญที่ว่าเนี่ยฉบับจำลองที่ว่านี้นะคะ จะไม่ได้ถูกส่งไปตามจังหวัดโดยทันที เพราะว่ายังต้องผ่านกระกระบวนการเรียกว่าพิธีกรรมเพื่อความเป็นมงคลสิริมงคลเสียก่อนนะคะ ก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่า คนในยุคนั้นเนี่ยคนเขาเรียกว่ายังเตอร์กลุ่มยังเตอร์กลุ่มคนรุ่นใหม่คนหัวใหม่ที่ทำการปฏิวัติล้มล้มล้างระบอบกษัตริย์เนี่ย ก็ยังต้องเล่นสายมู สายศาสตร์ <laughs> สายความเชื่อเอาเข้ามาช่วยสนับสนุน แนวคิดของตนเอง ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหล่าบรรดาผู้นำที่กำกับดูแลระบอบการเมืองใหม่อันนี้นะคะ ต่างก็เดินทางมายังพระราชอุทยานสรานรม เพื่อเข้าร่วม สองพิธีการสำคัญคือพิธีการเปิดป้ายสมาคมคณะรัฐธรรมนูญ และก็พิธีฉลอง รัฐธรรมนูญฉบับจำลอง พิธีส่วนแรกดำเนินไปโดยมีพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นประธาน แล้วก็จบลงเมื่อผู้เข้าไป ผู้เข้าร่วมในการปฏิญาณตนต่อหน้าพระรัตนตรัย ตลอดจนรัฐธรรมนูญ หลังจากนั้นอีกไม่นาน พิธีการในส่วนที่สองก็เริ่มขึ้น ผู้แทนราษฎรประเภทที่หนึ่งเข้ายืนประจำ รัฐธรรมนูญฉบับจำลอง ของจังหวัดตนเอง แล้วสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์จึงค่อยๆเสด็จเจิม รัฐธรรมนูญฉบับจำลองแต่ละฉบับ ในฐานะที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ท่ามกลางเสียงปี่พาทย์และเสียงสวดมนต์อวยชัยของพระสงฆ์จำนวน เจ็ดสิบ รูป สุดท้าย เมื่อเสร็จสิ้นการเจิมทางสมาคมก็เปิดให้ผู้คนเข้าไปร่วมกันสักการะ ประหนึ่งว่าไอ้รัฐธรรมนูญที่ว่านี้ที่จำลองรัฐธรรมนูญจำลองที่ทำขึ้นมาที่ว่านี้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รัฐธรรมนูญก่อนที่จะมีพิธีการเวียนเทียนสมโภช เป็นพิธีสุดท้ายในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากพิธีการทั้งสองวันเนี่ยทางการก็นำเอารัฐธรรมนูญฉบับจำลองนั้นไปประดิษฐานรวมทั้ง ร่วมกับพระพุทธสีหิงค์ณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ ระหว่างรอส่งมอบให้ทุกๆจังหวัด ทั่วประเทศมารับไป เอ่อหน้าที่อัญเชิญรัฐธรรมนูญฉบับจำลองไปประจำตามจังหวัดต่างๆก็เลยตกเป็น หน้าที่ของผู้แทนราษฎร ประเภทที่หนึ่งซึ่งมาจากการเลือกตั้งและเป็นกรรมการอยู่ในชุมนุมใหญ่ของสมาคมคณะรัฐธรรมนูญที่ตั้งขึ้นด้วย ขณะที่ทางรัฐบาลนั้นก็มีคำสั่ง ให้ข้าหลวงทุกจังหวัด จัดการรับรองรัฐธรรมนูญจำลองนี้ตามสมควร แต่กระนั้นนะคะ กลับปรากฏว่ามีผู้ที่เอาจริงเอาจังกับภารกิจอัญเชิญนี้เป็นอย่างยิ่ง จนล้นเกินความตั้งใจของรัฐบาลกล่าวคือไม่กี่วันหลังจากออกคำสั่งคณะ รัฐมนตรีก็ได้รับคำร้องจาก ผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชขอให้ซ่อมแซมบ้านเมือง ตั้งแต่ถนนหนทางแม่น้ำลำคลองวัดวาอารามตลอดจนหน่วยงานราชการก่อนที่ตนจะนำเอารัฐธรรมนูญฉบับจำลองไปไว้ที่จังหวัดนั้นๆเอ่อจังหวัดเอ่อ นครศรีธรรมราช เพราะจะได้เหมาะสมแก่ฐานะเหมาะสมแก่ศักดิ์ศรี ประดุจ การจัดรับเสด็จพระราชดำเนินหรือยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยประดุจ ว่าราษฎรได้เกษมสำราญประจักษ์ความศักดิ์สิทธิ์ สิทธิสำคัญยิ่งกว่ารัฐธรรมนูญจริงๆเสียอีก คงด้วยเพราะคำร้องนี้เนี่ยรัฐบาลก็เลยออกคำสั่งเพิ่มเติม ต้นเดือนกันยายนต่อมาเนี่ยว่าการจะจัดรับรอง รัฐธรรมนูญฉบับจำลองนั้นให้ทำแต่ตามสมควร ต้องไม่สร้างความเดือดร้อนทางการเงินด้วยหากจะสามารถจัดโดยไม่มีการหมดเปลืองค่าใช้จ่ายมากมายนักก็จะให้จัดการต้อนรับให้สมกับ เกียรติของ รัฐธรรมนูญนั่นเอง แต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยต่อให้มีคำสั่งเพิ่มเติมการอัญเชิญ รัฐธรรมนูญฉบับจำลองก็ยังกลายเป็นภารกิจหรือเป็นกิจกรรมที่คึกคักเวอร์วังอลังการ ที่สำคัญคือมุ่งเน้นให้รัฐธรรมนูญฉบับจำลองนี้มี สถานะอันศักดิ์สิทธิ์ ก็อย่างที่ผู้จัดเล่าให้ฟังว่า มันเหมือนเป็นการสร้างค่านิยมให้ ตัวรัฐธรรมนูญนั้นเป็นเสมือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรกราบไหว้เคารพบูชา บรรดาผู้แทนราษฎรทยอยกันเชิญ รัฐธรรมนูญฉบับจำลองนี้ไปสู่จังหวัด ของตน ตั้งแต่เดือนกันยายนสองสี่เจ็ดเจ็ด สิ่งแรกที่ที่ จะเล่าให้ฟังก็คือขณะที่ ขบวนรถไฟพิเศษจากช่องทางขนส่งที่นิยมใช้กันมากที่สุดในยุคนั้นนะคะ ทางรถไฟนี่ถือว่าสะดวกที่สุดแล้ว ผู้แทนราษฎรบางส่วน กลับพยายามกระตุ้นความสนใจด้วยวิธีการขนส่งแบบพิสดาร ไม่ว่าจะเป็นทางรถปืน อันนี้เป็นตัวอย่างของจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ได้นำเอารถรถปืนของทหารเนี่ยมาขนรัฐธรรมนูญ ทางเรือรบหลวงก็มีนะคะไปทางเรือเช่นผู้แทนราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หรือทางเครื่องบิน จังหวัดน่านนะคะผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านเป็นคน นำขึ้นเครื่องไป จึงเข้าใจได้ว่าเมื่อมีนักข่าวสมัยนั้นเขียนว่า รัฐธรรมนูญได้รับความสักการะบูชาประหนึ่งว่าเป็นพระพุทธพระพุทธปฏิมา เลย ถูกแห่แหน ไปทั้งทางบกทางน้ำและทางเวหา อันนี้คือสิ่งที่สื่อมวลชนหรือนักข่าวในเวลานั้นประโคมข่าว ถึงตัวรัฐธรรมนูญจำลองที่เดินทางไปสู่จังหวัดต่างๆกิจกรรมในแง่ ของกิจกรรมทั่วๆไปนะคะแต่ละจังหวัดยังมี การต้อนรับรัฐธรรมนูญฉบับจำลองทางด้วยพิธีกรรมทางศาสนา แล้วจึงนำออกมาแห่ในขบวนแห่ไปทั่วเมืองก่อนที่จะมีพิธีการณศาลากลางหรือสนามกีฬาเพื่อให้ราษฎรได้ร่วมกันสดุดสดุดสดุดีพระมหากษัตริย์และปฏิญาณตนเบื้องหน้ารัฐธรรมนูญฉบับจำลอง เอ่อตัวอย่างเช่นนะคะ ของวันที่เก้ากันยายนรัฐธรรมนูญฉบับจำลองต้องเดินทาง เดินทางมาถึงจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรี ด้วยทางรถไฟ พอรถไฟเข้าเทียบชานชาลา พระสงฆ์ก็เริ่มสวดชัยมงคลคาถาไปพร้อมๆกับ มีแตรวง บรรเลงเพลงชาติและก็มีผู้คนมาคอยต้อนรับรวมทั้งข้าหลวงจังหวัดข้าหลวงประจำจังหวัดทั้งหลายต่างแสดงความเคารพรัฐธรรมนูญแบบจำลองและเปล่งเสียงชัยโยจากนั้น รัฐธรรมนูญฉบับจำลองก็ได้ถูกแห่ขึ้นรถบุษบกไปตามถนนสายหลักๆในจังหวัด หัวกระบวนแห่นั้นประกอบไปด้วยทหารตำรวจและลูกเสือ ส่วนรอบรถบุษบกจะมีข้าราชการ ตลอดจนนายทหาร แต่งชุดเต็มยศเดินเดินขนาบข้างไป จากนั้นก็ยังมีบุคคลต่างๆของสังคม ทางสังคมของจังหวัดเพชรบุรีนะบุคคลสำคัญทางทางสังคมของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย ร่วมท้ายขบวนด้วยนะคะเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านทนายความผู้แทนตำบล พ่อค้าข้าบดีต่างๆเป็นต้นนะคะที่มาร่วมในพิธีนี้ กระบวนแห่เคลื่อนมาหยุดที่ศาลากลางจังหวัดแล้วก็ ข้าหลวงก็จะค่อยๆแสดงปาฐกถา ก่อนจะนำทุกคนถวายพระพรแด่รัชกาลที่เจ็ด แล้วก็ให้สัตย์ปฏิญาณต่อรัฐธรรมนูญทั้งนี้สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ ภายหลังพิธีการทั้งหมดที่เล่ามานี้เนี่ย ทางจังหวัดยังเปิดให้ราษฎรแต่ละคน เข้าไปสักการะบูชารัฐธรรมนูญฉบับจำลองด้วยดอกไม้ธูปเทียนอีกด้วยก็เป็นเรื่องประหลาดมากเป็นเรื่องตลกมากที่พยายามสร้างค่าให้รัฐธรรมนูญดูเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พฤติกรรมการบูชารัฐธรรมนูญก็เปรียบเสมือนให้ให้เปรียบเสมือนว่ารัฐธรรมนูญนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามนัยยะศาสนาเช่นนี้ไม่เคยมีปรากฏ เพราะแค่จังหวัดเพชรบุรีหากจะยังไม่พบ หากจะยังพบได้อีกในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ ไม่เว้นแม้กระทั่งจังหวัดปัตตานี ซึ่งมีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม วันที่ ยี่สิบ กันยายน จังหวัดปัตตานีได้ฉลองรัฐธรรมนูญฉบับจำลองของตนเป็นครั้งแรก ผู้แทนราษฎรลงมาจากรถไฟ ก่อนชูรัฐธรรมนูญฉบับจำลองไว้เสมอหน้า ให้ผู้คนโดยรอบน้อมเคารพและเปล่งเสียงเพียงสามครั้งว่า ขอให้รัฐธรรมนูญของเราจงยั่งยืนเป็นคู่ฟ้า เป็นคู่ฟ้าดินชัยโยชัยโย ขอให้รัฐธรรมนูญของเราเป็น ยืนยงเป็นคู่ฟ้าดินชัยโยชัยโย ระหว่างช่วงพิธีกรรัฐธรรมนูญฉบับจำลองได้ถูก ประดิษฐานบนแท่นบูชาโต๊ะบูชา ที่ ประดับด้วยพวงมาลาดอกไม้ธูปเทียน เพื่อให้นักบวชสวดอวยพรตามหลักศาสนาพุทธศาสนาอิสลาม ขณะที่ใน วันรุ่งขึ้นทางการก็ยังแห่รัฐธรรมนูญจำลองไปทั่วเมืองโดยที่สังเกตว่าเป็นที่น่าสังเกตว่ามีการนำนักเรียนมาเดินพนมมือถือดอกไม้ธูปเทียน ไปตามรถแห่ ด้วยตลอดเส้นทางโอ้ ฟังดูประหลาดนักนะคะเหมือนจะทำให้รัฐธรรมนูญนั้นเป็นพุทธรูปเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหนือเหนือสิ่งอื่นใดทีเดียว วันนี้เวลาของรายการเลียบพระนครหมดลงแล้วนะคะ ติดตามรายการเลียบพระนครได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ธนพันธ์บุญรัตน์กลินผู้ดำเนินรายการต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ